สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์ที่ 4 ธันวาคม 2566 นะครับ วันจันทร์ที่ 4 นะครับ เดือน 12 66 นะครับ หวยลาวนะครับ เด่นประจำวันนี้ก็จะเป็น 9 นะครับ แล้วก็ 0 ครับ สำหรับสายรูดสายวิ่งก็สองตัวนี้นะครับ 9 กับ 0 ก็จัดได้เลยนะครับ ในแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 2 ตัวคู่เด่น 9 นะครับ 2 ตัวคู่เด่น 9 ก็จะมี 90 96 92 95 นะครับ ก็สี่คู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 2 ตัวคู่เด่น 0 นะครับ 2 ตัวคู่เด่น 0 ก็จะมี 06 02 05 04 ตัวกันก็จะเป็น 94 นะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะมี 890 390 แล้วก็ 190 นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ